สวัสดีครับ วันนี้มาชมตลาดดอนแขวนนะครับไม่ได้มานานเลย เดี๋ยวเราไปดู สินค้ากัน ราคาผักตอนนี้ แตงครับ นี่ครับมีการป้องกันอย่างดี มันเทศมันม่วง นี่นะครับแอร์ข้าวโพด มะระ ไม่ค่อยได้มานะครับช่วงนี้ตลาด ก็ยังคึกคืนอยู่แต่ราคาอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อยากทราบราคาอะไรถามมาได้เลยนะครับ อันนี้แตง แตงเล็กห้าสิบบาทแต่สวยๆ ฟักทอง สวยมากเลยครับลูกใหญ่ นี่ มะละกอกับมะเขือพวงใช่ไหมครับเดี๋ยวสักครู่นะครับยังไม่เจอ เปิดครับเปิดทุกวันครับ ตลาดเปิดทุกวัน ได้ยินเสียงไหมครับ ตลาดเปิดทุกวันครับ คนมากคนน้อยของมากของน้อยขึ้นอยู่กับวัน ตลาดดอนแขวนนะครับอำเภอเสิงสาง เจม มะละกอถุงเท่าไหร่ตอนนี้ สี่สิบ มะถุงหนึ่งใช่ไหมมะเขือพวงล่ะ พริกแดงล่ะ พริกพริกถุงเท่าไหร่พริก พริก ส้ม
พริกหนึ่งพอดีแล้วฉีดยาแดงแล้ว
ส้มพริกแดงถุงจะบาทแล้วนะ
แล้วปลาร้านนี่นะ ยังหัวเลย
ไปฉีดยายัง ฉีดยายัง
เดี๋ยว
ตลาดดอนแขวนครับ มะละกอยี่ห้าสามสิบนะครับถุงหนึ่ง บวบนะครับบวบบวบหกสิบเจ็ดสิบนะครับบวบ ถุงหนึ่ง เผือกเผือกมีแปดสิบเก้าสิบร้อยครับขึ้นอยู่ขนาดแล้วก็ความสวยนะครับ มันไข่ตอนนี้อยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบนะครับมันไข่ พริกแดงยังหาไม่เจอเลยพริกแดงไม่รู้ราคาเท่าไหร่ อันนี้มันแก้วครับห้าสิบบาท กระชายแพง นี่พริกแดงพริกแดงถุงอะไรลูกพี่ พริกแดงถุงอะไรตอนนี้
ยังไม่รู้เหมือนกันเลยในบ้านคนเสื้อผมไม่ได้ขอ ไม่ได้ทำ
จังหวัด นครราชสีมาครับโคราชครับอำเภอเสิงสางนะ ไม่ค่อยได้มาไลฟ์นะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับทาง YouTube ครับเศรษฐีบ้านนอกนะครับ จะมีเอ่ออยากไปที่สวนที่ไร่แล้วก็ราคาสินค้าแจ้งให้ทราบ ปลูกทุกอย่างครับอยู่ที่อำเภอเสิงสางครับทุเรียนกล้วย คือผักทุกอย่างครับจะมาจากสวนโดยตรงนะครับของจะอยู่ได้นานสด เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมใหม่นะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปธุระก่อน ก็จะพยายามมาไลฟ์ให้ดูราคาสินค้าถ้าไงก็สอบถามมาได้นะครับ กระชาย
ห้าห้าร้อย
อ๋อ พริกแดงพริกแดงห้าร้อย ถุงหนึ่งสิบโล
ไม่
ฮะ
ไม่มีของ
โอ้ หายาก พริกแดงพริกแดงหายากครับตอนนี้ถุงละห้าร้อย สิบโลนะครับห้าร้อย ที่นี่ที่นี่ถุงละห้าร้อยนะครับสิบโล ชมพู่ยังไม่เห็นเลยนะครับชมพู่ เดี๋ยวถ้าเจอจะแจ้งเข้าไปในเพจนะครับ คนเดินน้อยครับช่วงนี้ คนไลฟ์สดเอ่อพี่ผู้หญิงก็ไม่อยู่เดี๋ยวจะมาไลฟ์เรื่อยๆช่วงนี้อย่างว่านะครับ โควิด ใครทราบราคาสินค้าก็แจ้งพี่น้องอยู่อย่างเอ่อในกระทู้ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมาเดินแล้วไม่รู้ราคาด้วย แต่จะมาให้ชมตลาดแต่ถือว่าคนคนเดินน้อยครับมีแต่พ่อค้าแม่ค้าเดินเยอะ เดี๋ยววันหลังจะมาชมในหลายตลาดนะครับตรงตรงนี้มันจะมีอยู่สามสี่ตลาดตรงข้ามกัน สามสี่ตลาดถือว่าใหญ่ครับ ผักมีเกือบทุกอย่างครับเกือบทุกอย่าง สอบถามมาได้ ถั่วฝักยาวขอบคุณครับ ขอบคุณครับแจ้งมาด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ราคาครับมามาไลฟ์ให้พี่น้องชมดู ว่าตลาดเป็นไงมั่งไม่เพราะไม่ได้มามาไลฟ์นาน แจ้งมาได้ครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอย่างเอ่อใครแจ้งราคามานะครับก็สนใจติดต่อติดต่อกันได้ติดต่อกันเลยว่าเออราคาเท่าไหร่สนใจไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าทางเราก็คือเป็นเป็นสื่อกลางให้ เผื่อใครสนใจสินค้าจากพี่น้องในเพจเรา เดี๋ยววันนี้จบการไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปธุระ <coughs> วันหลังเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมใหม่นะครับสวัสดีครับ